สถานการณ์ของเจดอน ซานโชตอนนี้ย่ำแย่ขนาดไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย เจดอน ซานโชเหมือนได้ทำการฮาราคิรีตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับการออกมาตอบโต้เอริกเทนฮากนะครับหลังจบเกมที่เจอกับอาร์เซนอลซึ่งเทนฮากได้บอกว่านักเตะรายนี้จะซ้อมไม่ดีก็เลยทำให้ไม่มีชื่อในเกมที่เยือนเอมิเรตสเตเดียมนั่นเองนะครับและพอเป็นแบบนี้ออกมาซานโชบอกว่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดครับเขาพยายามทำงานที่ดีที่สุดแล้วนะครับยามอยู่ในสนามซ้อมนั่นเองนะฮะแล้วก็เหมือนเป็นการที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเอริกเทนฮากกับเจดอนซานโชเนี่ยได้ขาดสะบั้นลงแล้วนะครับแต่จนถึงตอนนี้นะฮะก็ยังไม่มีเขาเรียกว่าเป็นความชัดเจนนะครับว่าเอริกเทนฮากจะเอายังไงต่อไปกับมิดฟิลด์รายนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับมันมีรายงานจาก ESPN มานะครับว่าสถานการณ์ของเจดอนซานโชตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ยากมากๆนะครับเพราะว่านอกจากจะมีปัญหากับกุนซือแล้วนะฮะ ทางบรรดาเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับพฤติกรรมของเจดอนซานโชแล้วเช่นกันนะครับณเวลานี้นะฮะรวมไปถึงกับพฤติกรรมที่เขาเนี่ยไปมีปัญหางัดข้อกับกุนซือผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากนั่นเองนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะฮะตามหลักปฏิบัติจริงๆแล้วนะครับเจดอนซานโชก็อยู่ไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่า คุณไปมีปัญหากับกุนซือแบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณไม่ให้ความเคารพต่อเหมือนเป็นผู้บังคับบัญชาคุณนะฮะแล้วหลังจากนี้ก็คงจะอยู่กันไม่ได้แล้วต้องมี เรียกว่าต้องผ่องถ่ายออกจากทีมไปนะครับถามว่าทางออกมันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็ยังจะพอมีหนทางให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแก้ไขปัญหานี้นะครับเนื่องจากว่า ตลาดนักเตะของประเทศตุรกียังไม่ปิดนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีข่าวว่าสโมสรในตุรกีก็สนใจในตัวเจดอนซานโช เช่นกันนะครับตลาดนักเตะของที่เมืองไก่งวงเนี่ยนะครับจะปิดลงในวันที่15กันยายนนะครับหรือประมาณอีกเกือบ1สัปดาห์หลังจากนี้เลยนะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็โอกาสนี้ต้องบอกว่าก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ก่อนที่ตลาดนักเตะซาอุดิอาระเบียจะปิดตัวลงไปนะครับมีข่าวว่าอัลเอติฟักนะฮะซึ่งเป็นสโมสรของสตีเวนเจอราร์ดนะครับสนใจในตัวเจดอนซานโชเช่นเดียวกันนะครับโดยต้องการจะยืมตัวไปใช้งานก่อนในเบื้องต้นแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีข้อบังคับที่จะต้องซื้อขาดนะครับด้วยสนนราคาถึง50ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะฮะก็เลยทำให้ดีลนี้มันไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าสโมสรในตุรกีอยากจะได้ตัวเจดอนซานโชจริงๆผมว่าก็คงจะต้องเจอกับ เงื่อนไขแบบนี้ข้อบังคับแบบนี้ซึ่งโอ้โหมันก็ทำให้มองออกยากจริงๆนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในการที่จะย้ายไปเล่นในลีกตุรกีด้วยการยืมตัวแล้วจะมีข้อบังคับซื้อขาดด้วยสนนราคาถึง50ล้านปอนด์เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงและเจดอนซานโชจะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหรือเปล่านะครับ